โรงเรียนบ้านเขาสามยอด เป็นโรงเรียนเปิดใหม่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจของประเทศ เป็นโรงเรียนกันดารและขาดแคลนในทุกด้าน ทั้งอาคารสถานที่ สื่อเทคโนโลยี บุคลากร การคมนาคมและสาธารณูปโภค แต่ด้วยความไม่ยอมแพ้ของผู้บริหาร ด้วยความตั้งใจ มุ่งมั่นของคณะครู บวกกับความร่วมมือที่ดีเยี่ยมของชุมชน พลิกวิกฤตจากความกันดารและขาดแคลน เป็นโอกาสในการแสวงหาความร่วมมือ เปลี่ยนจากโรงเรียนขนาดเล็ก เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โรงเรียนบ้านเขาสามยอด เป็นโรงเรียนนิติบุคคลขนาดกลาง บริหารงานในรูปแบบงานสี่ฝ่าย ซึ่งประกอบด้วย งานบริหารวิชาการ งานบริหารงบประมาณ งานบริหารบุคคล และงานบริหารทั่วไป ซึ่งแต่ละฝ่ายงานจะมีโครงสร้างการบริหารแต่ละฝ่าย มีคำสั่งมอบหมายงาน มีการกำหนดคุณสมบัติของบุคลากรในแต่ละฝ่าย พร้อมทั้งจัดทำคู่มือการดำเนินงานของแต่ละฝ่ายอย่างชัดเจน รวมถึงการรายงานผลการดำเนินงานของแต่ละโครงการ แต่ละงาน ถูกต้องชัดเจน ตรวจสอบได้ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายและวิสัยทัศน์ของโรงเรียน
ข้อมูลผู้บริหารและบุคลากรทางการศึกษา นางยุพาวดีกิ่งแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาสามยอด ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ วุฒิการศึกษา การบริหารการศึกษา นางสาวจิรวรรณจันศิริ ครูคศหนึ่ง หัวหน้างานบริหารงานงบประมาณ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ สอนวิชาสังคมศึกษา นางสาว sasiprapa kanjana ครูคศหนึ่ง หัวหน้างานบริหารงานวิชาการ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า สอนในรายวิชาภาษาไทยชั้นป สี่ถึงหก นางสาวจิรพรชูประทีป ครูคศหนึ่ง หัวหน้างานบริหารงานทั่วไป ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หก สอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ นางสาวณัฐฐาห้องเสงี่ยม พนักงานราชการ หัวหน้างานบริหารงานบุคคล ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สอนในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นางสาวทีประภาอักษรคง ครูคศสอง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สอนในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม นายณัฐพัฒน์กุลกวินนาคเพ็ง ครูคศสอง ครูประจำชั้นอนุบาลสาม สอนในระดับชั้นอนุบาล นางสาวปานัสมาโชพงศ์ ครูคศหนึ่ง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สอนในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สองถึงสาม นางกิติพรเผือกภูมิ ครูคศหนึ่ง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ สอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามถึงหก นางสิรินันท์เมืองทรัพย์ ครูคศหนึ่ง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สอนวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองถึงหก ว่าที่ร้อยตรีสันติมีวิเชียร ครูคศหนึ่ง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก นางวิไลวรรณมีแก้ว ครูคศหนึ่ง ครูประจำชั้นอนุบาลสอง สอนในระดับชั้นอนุบาล นางสาวอุบลรัตน์บุญคงมาก ครูผู้ช่วย ครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่ง สอนในระดับชั้นอนุบาล นางสาวการติมาจงจิต เจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียน นางสาวณัฐวรรณพุทธทอง ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการเรียนรวม นางปรานอมทองสองแก้ว นักการภารโรงโรงเรียนบ้านเขาสามยอด
โรงเรียนบ้านเขาสามยอด มีสภาพแวดล้อมร่มรื่น สวยงาม มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย มีอาคารเรียน ห้องปฏิบัติการที่เหมาะสม มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน สาธารณูปโภคพื้นฐานที่จำเป็นครบถ้วน ถนนคอนกรีต ไฟฟ้าส่องสว่าง น้ำดื่มสะอาดระบบรีเวิร์สออสโมซิส น้ำใช้ทุกจุดในโรงเรียน มีอ่างล้างมือ ล้างหน้า แปรงฟัน ห้องน้ำสะอาด ทางเชื่อมต่ออาคาร และระบบกล้องวงจรปิด เพื่อการรักษาความปลอดภัย มีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง เอ ดี เอส แอล สองคู่สาย รวมทั้งสิ่งจำเป็นพื้นฐานอื่นๆ ด้วยความทุ่มเท มุ่งมั่นของคณะครู ด้วยความร่วมมือที่ดีเยี่ยมของชุมชน โรงเรียนบ้านเขาสามยอด มุ่งที่จะพัฒนาต่อไป ให้เป็นโรงเรียนแห่งความศรัทธาของชุมชน โรงเรียนแห่งการเรียนรู้ของนักเรียน และโรงเรียนของเรา โรงเรียนของชุมชนบ้านเขาสามยอดสืบไป